คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับสิบบนตลอดชีพสูตรที่หนึ่ง นะครับโดยสูตรของการคำนวณของมันแล้วนะครับ เราแสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าสูตรคำนวณยังไงไม่ยาก แต่ว่าสถิติคุณดูกับเราว่าสูตรนั้นน่านำไปใช้ เพียงใดเพื่อนำไปพิจารณานะ ด้วยตัวท่านเอง นะครับ เรามาดูกันสถิติให้เห็นตั้งแต่ปีหกสอง สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสองครับที่ออกศูนย์เจ็ดสี่แปดสองสี่สองตัวล่างห้าหก หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกแปดคงที่เสมอสี่บวกแปดเป็น สิบสอง สิบสองครับเรามาดูนะสิบสองไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาหนึ่งเมษายนหนึ่งมีนาคมครับ หนึ่ง หนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณในส่วนของหลัก เลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมีนาคมคำนวณได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งเมษายนหกสองคำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกเมษายนครับคำนวณในส่วนของหลักสิบบนเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ สองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสองได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสี่ได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสอง ได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหกเลขหกครับเรามาดูหน้าเลขหก หกไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกันยายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขห้า ห้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขห้า ห้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสาม นะครับคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งธันวาคมหก หนึ่งมีนาคมหกสอง หกสาม หกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เลขเก้านะครับลองดู เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขห้า ห้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งสิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขห้า ห้าไม่พบห้าพบในหลักสิบบนหลุดเพิ่งหลุดเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ปีหกสองนะเพิ่งหลุดครั้งแรกเองเนี่ย สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤศจิกายนหก สิบหกพฤศจิกายนหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขหนึ่งเลขหนึ่งครับลองดูเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสองเลขสองนะเรามาดูครับสอง ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์เลขศูนย์นะรู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับในงวดต่อไป นะครับเลขศูนย์ใช่ปะอ่ะเรามาดู ศูนย์พบในหลักสิบบนอ่ะเห็นไหม หลุดเป็นครั้งที่สองนะครับตั้งแต่ปีหกสองนี่ปีหกสี่แล้วนะ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับไปเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับไปเลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับไปเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับไปเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้านั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกรกสิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งสิงหาคมหนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ หลักพันคือเลขแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกได้เลขหก หกเรามาตรวจสอบครับหกไม่พบในหลักสิบบนในงวดต่อมา สิบหกตุลาคมหกสี่ออกสามแปด สามแปดหกสามเจ็ดสองสองตัวละสามแปดครับหกไม่พบในหลักสิบบน สิบหกตุลาคมหกสี่ครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขหก หกบวกแปดหกเจ็ด แปดบวกหกแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่แล้วนำค่ามาวางใช่ไหมคือเลขสี่ นะครับสี่ สี่แล้วนำมาตรวจสอบครับสี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาครับต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกอะไร ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้า เลขสี่ที่เราคำนวณไว้พบไหมในหลักสิบบนไม่พบ นะครับถือว่าถูกต้องนะต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหก หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองเก้าห้าหน่วยสิบร้อยพันหลักพันคือเลขห้า ห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่ ห้าบวกแปด ห้าบวกแปดเป็น สิบสาม ห้า บวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามเราใส่ข้างหลังคือเลขสาม สามเรามาดูนะครับเลขสามเราตรวจสอบสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออก ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวห้าเจ็ด ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวห้าเจ็ด เลขสามไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ นะครับเรามาดู เขาว่ากันไปตามสูตรนะ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขสอง สองบวกแปด แปด เก้าเป็นสิบเป็นสิบ แปด เก้า สิบ สิบก็ได้ดับเลข นำข้างหลังมาคือเลขศูนย์ใช่ไหม สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับ คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ เลขศูนย์นะเราก็มาดู หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสอง นะครับสักครู่ครับ นะครับ เลขศูนย์ไม่พบใน หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเห็นไหมครับต่อมาครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ ศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสองนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันคือเลขเจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ได้ดับเลขห้าครับ สิบหกอ่าหนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับคำนวณเลขดับได้เลขห้า นะครับได้เลขห้า เลขห้านั้นเรามาดูครับสิบหกธันวาคมหกสี่ ออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวละออกแปดสามเลขห้าไม่พบในหลักสิบบนนะครับ ต่อมาครับเรามาดูสิบหกธันวาคมหกสี่ครับหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวละออกแปดสาม นะครับเลขห้าไม่พบในหลักสิบบนนะ หลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้า เก้าบวกแปดเป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดได้ใส่เลข เจ็ด นะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวละออกสามหกครับเลขเจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ เก้า บวกแปดคงที่เป็นสิบเจ็ด ได้ ดับเลขเจ็ด นะครับ ตัวเดิม
สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ ออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัวละออกเก้าสองนะครับ ดับสิบบนตลอดชีพนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งครับ บวกแปดคงที่ครับ ศูนย์บวกแปดนะครับ ก็ได้แปดครับ ใส่เลขแปดลงไปนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออกสามเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวละออกสามศูนย์เลขแปดไม่พบในหลักสิบบนครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ เราคำนวณต่อหน่วยหน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขสี่ สี่บวกแปดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสองใส่เลขสองครับ ดับเลขสองนะครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับคำนวณดับสิบบนได้เลขหกครับ เลขหกเรามาดูหนึ่งมีนาคมซิหนึ่งมีนาคมหกห้าออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวละออกศูนย์เจ็ดนะครับ เลขหกไม่พบในหลักสิบบนครับ เดินต่อนะสิบหกมีอ่าหนึ่งมีนาคมครับศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวละศูนย์เจ็ดครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่งครับหนึ่งบวกแปดคงที่เป็นเก้าระดับเลขเก้าครับในหลักสิบบนนะครับสิบหกมีนาคมหกห้าครับ ออกเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวละออกศูนย์สามนะครับ เลขเก้าไม่พบในหลักสิบบนนะครับ ต่อมาครับ หลักพันคือเลขเจ็ดครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าได้เลขห้าครับ ได้ดับเลขห้านะครับ เรามาดูหนึ่งเมษายนครับหนึ่งเมษายนออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวละออกหนึ่งศูนย์นะครับ เลขห้าไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาหนึ่งเมษายนหกห้าครับเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวหนึ่งศูนย์ครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขศูนย์ศูนย์บวกแปดคงที่ได้แปดใส่แปดโอเคนะ อันนี้เป็นสูตรของดับสิบบนตลอดชีพสูตรที่หนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ